สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านครับ วันนี้นำเสนอเด่นสิบล่างครับสูตรใหม่เดินหกสิบงวด นะครับ สูตร งวดที่แล้วอาจารย์ไม่ลงให้นะครับเพราะว่า ไม่มั่นใจเพราะว่าถ้าเกิดผิดไปเดี๋ยวโดนด่าครับ มีพวกปากดีเยอะแยะครับอาจารย์ไม่ลงให้ครับ ลงสูตรใหม่ให้แล้วก็ เป็นสูตร สี่ตัวครับห้ามดับ ให้จับ ทุกตัวแต่ก็มีตัวเน้นให้ครับ สูตรเก่าอาจารย์ไม่ลงให้นะครับเดี๋ยวจะไปลงห้องพิเศษ ห้องรายปีครับบอกตรงๆครับเพราะรายปีนี่ เก่าแก่ก็ไม่กล้าที่จะด่าผิดพลาดก็ก็ยอมรับ นะครับ โอเคครับเรามาดูสูตรใหม่กันเลย เนี่ยอาจารย์จะให้ใช้สี่ตัวนะ กรอบนี้ ผิดกรอบอีกเดี๋ยว อ่าครับ นี่คือเลขหลักสิบล่างนะ สองสี่ อาจารย์จะให้ดูสักสี่ตัวพอ สองสี่ อ่าจะได้เว้นวรรคไอตัวนี้ด้วย สองสี่นะ งวดที่หนึ่งครับเด่นห้าแปดหกศูนย์ออกห้าแปดครับ งวดที่สองแปดสี่ห้าหก มาแปดครับ งวดที่สามสองเจ็ดแปดเก้า มาสองนะครับ งวดที่สี่ครับแปดครับ ออกแปดห้า งวดที่หกครับหนึ่ง ออกหนึ่งห้า งวดที่สิบเด่นเก้าตอนนี้มันยังเดินอยู่ครับ อยู่แถวเดียวกัน อย่างแต้มงวดที่แล้วอาจารย์ก็โดนนะ ที่อุตส่าห์ตั้งใจโพสต์ให้เนี่ย โดนมือดีพิมพ์ว่าซะ แล้วหลักสิบล่างอาจารย์ไม่ลงให้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ มาบ่นอีก อ่า งวดที่สิบสองเด่นสิบล่างหกออกหกแปดครับ เพราะฉะนั้นจงจำไว้นะว่า ดูของใครหรือดูที่ไหนอย่าปากเสีย จงเก็บสติอารมณ์ไว้ คนทำเขาก็ซีเรียสนะ เก้าสี่ กับเก้าหลักสิบบทที่สิบห้ากับเก้า ออกเก้าแปด อาจารย์ก็เลยคัดสูตรใหม่มาให้ครับเอาที่สบายใจเลย บทที่สิบเจ็ดครับ เด่นสองหลักสิบล่างนะ บทที่ยี่สิบสองครับเด่นเก้าหลักสิบล่างออกเก้าสอง อาจารย์จะลงให้เฉพาะสูตรที่คิดว่าโอเค ถ้าไม่มั่นใจอาจารย์ก็จะไม่ลงให้นะครับ เพราะว่าป้องกันการโดนด่าด้วย งวดที่ห้าครับเด่นห้าไอ้งวดที่ยี่สิบหกครับเด่นห้าออกห้าเก้า งวดที่ยี่สิบเก้าครับเด่นสี่ออกสี่หก คืนนี้หวยลาวอาจารย์ทำไม่ทันครับ ทำไม่เสร็จแล้วครับแต่ว่า ยังไม่ได้ทำเป็นแผ่นโพสต์รวบรวม ลงหลักนะ วันนี้ ให้ไปตามดูที่ช่องอาจารย์แอดหวยลัดลาวหน่อยนะครับแฟนๆประจำนะ มีที่เด็ดครับพรุ่งนี้อาจารย์คัดแล้วไม่ไม่เยอะมากครับ งวดที่แล้วก็เข้า เนี่ยงวดที่สิบเอ็ดนี่ก็เข้าแต่ว่าไปเข้าเอา ชุดยี่สิบห้า ตัว เข้าบนล่างนะ แต่มันผิดตอนที่ตัดเหลือสิบกว่าชุดนะ แต่มันผิด แต่ว่าถ้าไม่ตัดแต้มนะยี่สิบห้าชุดนี่เข้าครับ ทั้งบนทั้งล่างนะ นะรักจะเล่นหวยก็ต้อง ใจถึงครับผิดบ้างถูกบ้างครับ เนี่ยสิบล่างพอเดียวแต้มล่างอาจารย์โดนซะ บอกอย่างนี้ไม่ต้องเลยดีกว่าบอกไม่ต้องลงเลยอาจารย์ก็เลยบล็อกไปซะเลยป่านนี้มันคงมาแอบมองว่าเอาหลักสิบยังเข้าอยู่ ขอโทษทีครับงวดนี้ไม่ได้แอมอาจารย์นะ แม้แต่ขาอ่อนก็ไม่เห็น นะ ปากดีนัก เพราะว่าอาจารย์ป้องกันตัวเองด้วยครับเรื่องอะไรมาให้คนว่าฟรีๆนะให้พวกดูฟรีนะ ที่ปาก เสียอีกต่างหากนั่นแหละ ไม่ต้องมาทำตาโตนะครับ ไม่ต้องทำตากรอกกลิ้งไปมานะจำใส่กะลาหัวไว้นะ วันที่สี่สิบครับ หนึ่งหลักสิบล่างออกหนึ่งแปดนะ วันที่สี่สิบเอ็ดครับหนึ่งสิบล่างออกหนึ่งสี่ สี่สิบสามครับหนึ่งออกหนึ่งเจ็ด วันที่สี่สิบห้าครับเจ็ด ออกเจ็ดศูนย์ วันที่สี่สิบหกครับสิบล่างออกออกหกเก้า สี่สิบเจ็ดครับสองหลักสิบล่างออกสองสาม เป็นไงครับไปดูช่องอื่นมามีเลขโดนใจหรือยังครับ ช่องอื่นเขามันมันเขาคนติดตามเยอะนะ วันที่สี่สิบเก้าครับเก้าหลักสิบล่าง ออกเก้าศูนย์ วันที่ห้าสิบครับแปดสิบล่างออกแปดสาม ห้าสิบเอ็ดสามหลักสิบล่างออกสามแปด ห้าสิบสองเก้าหลักสิบล่างออกเก้าห้า ห้าสิบสามครับห้าหลักสิบล่างออกห้าเจ็ด ห้าสิบสี่แปดหลักสิบล่างครับออกแปดสอง ห้าสิบห้าครับแปดหลักสิบล่างออกแปดสาม สามหลักสิบล่างครับงวดที่ห้าสิบหกออกสามหกครับ ช่องอื่นก็มีดีๆเยอะแยะครับเอามาแบ่งปันช่องนี้บ้างนะ ช่องนี้ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่สู้คนอื่นเขาไม่ได้ครับ แม่นบางงวดตอนนั้นงวดที่แล้วแต้มผิด โดนว่าอีก วันนี้อดดูหลักสิบล่าง อาจารย์ไม่กล้าดูแล้ว เดี๋ยวไปให้คนอื่นดู คนที่เขาไม่กล้าว่าอาจารย์นะเดี๋ยวให้ ศูนย์หลักสิบล่างออกศูนย์เจ็ด นะ วันที่หกสิบเอ็ดครับศูนย์สามแปด หนึ่งนะ ศูนย์สามแปดหนึ่ง ห้ามตัดนะครับเอาทุกตัวเลย นั่นแหละ ห้ามตัด อย่าบ่นว่าเยอะนะ แต้มที่ให้ไว้น่าจะโอเคนะครับ นั่นแหละ แต้มเอามาจับ ศูนย์สาม แปดหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวหลักหน่วยเดี๋ยวจะตามมาครับเดี๋ยวอาจารย์จะ เอามาให้ดู นะ ใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับ อาจารย์ลงไป เลขเคลียร์ล่างนี้ก็โอเคนะนั่นแหละเอามาจับดูครับ ลงเยอะก็ไม่ได้ก็เดี๋ยวโดน ว่าถ้าผิดพลาดขึ้นมานะ โอเคครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับไปติดตามหวยลาวนะ อาจารย์จะลงให้ที่ช่องอาจารย์แอดหวยลัดนะครับ พิมพ์ก็ไปใน YouTube นี่แหละครับ โอเคนะครับสิบล่าง ก็ไม่ยากหรอกเดี๋ยวอาจารย์เอาเลข มาเพิ่มเลขเคลียร์ก็มีนะ นะ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับคืนนี้ สวัสดีครับ